เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง ผู้ชายมากรัก แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta อังคณายืนทื่ออย่างทำอะไรไม่ถูก เมื่อเธอได้เห็นสามีของตนเองมากับผู้หญิงอวบอีกหนึ่งคน และยังมีเด็กเล็กๆมากับเขาด้วย อย่างกับเป็นครอบครัวเดียวกันก็มิปาน เธอเผลอบีบมือลูกชายวัยขวบเศษแรงจนเด็ก เริ่มร้อง อนึ่ง ร้องลั่น ส่งผลให้เธอต้องสะดุ้งแล้วก้มลงอุ้มร่างลูกชายขึ้นอุ้ม ทั้งๆที่รู้สึกชาไปทั้งร่าง เสียงร้องของลูกของเธอทำให้ชัชวาลรีบหันกลับมามอง และเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นอังคณากับลูกของเขาอีกหนึ่งคน เขาอยู่อีกฟากหนึ่งของถนน แต่แทนที่ชายมากรักคนนั้นจะกลับมาหาเพื่ออธิบาย เขากลับเปิดประตูรถและต้อนลูกๆกับเมียหลวงของเขาขึ้นรถคันหรูของเขา อังคณาเจ็บปวดหัวใจอย่างเหลือแสน เธอก้มลงกอดลูกซุกหน้ากับไหล่ของลูกเหมือนกำลังจะหาที่พึ่ง ก่อนจะรีบโบกแท็กซี่ที่มีป้ายว่าว่างขึ้นไปบนรถคันนั้น และบอกถึงจุดหมายปลายทางทันทีที่เธอจะไป ขณะที่เธออยู่บนรถ เธอก็น้ำตาซึม รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากล้น เพราะเขาไม่เคยบอกเธอมาก่อนเลย เขาไม่เคยมีอาการผิดปกติให้เธอจับได้ เขาหายไปแบบนี้เป็นเรื่องปกติของเขา เพราะเขามีงานต่างจังหวัดบ่อยๆ หนึ่งสัปดาห์ก็จะกลับมาอยู่กับเธอ สามถึงสี่ วัน และจะหายไป สองถึงสาม วันเป็นประจำอยู่แล้ว ผู้ชายคนนี้ร้ายนัก มิน่าเล่าเธอถึงขอให้เขาจดทะเบียนสมรส เขาถึงไม่เคยทำตาม ครั้งนี้เห็นกับตา เจ็บปวดไปทั้งหัวใจ รู้แล้วจะทำอย่างไรได้เล่า ชัชวาลรู้สึกตัวว่ากระทำผิด นั่นก็เมีย นี่ก็เมีย เขามีเงินมาก ชอบเปย์ผู้หญิงไปทั่ว แต่ไม่รู้จักคุมกำเนิด พอมีลูกก็เลี้ยงดูกันไปทั้งเมียทั้งลูก เขาโกหกมามาก ผู้หญิงรับได้มันก็ดีไป รับไม่ได้ก็ แยกกันคนละทาง พอส่งเมียนี้กลับบ้านก็รีบกลับมาหาอังคณา เธอไม่ยอมเปิดประตูให้เขา จนเขาต้องปีนรั้วเข้ามาเอง อัง อย่าโกรธพี่เลยนะ พี่รักอังนะ พี่ยอมรับว่าพี่มียุเขาก่อน ยุ อ๋อ เขาคงหมายถึงเมียหลวงของเขาสินะ เธอทำท่าจะล็อกกลอนจากด้านใน กลับไปซะ ผู้ชายอย่างคุณทำให้ฉันเป็นบาป ฉันต้องปีนต้นงิ้วโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นคุณจงไปจากชีวิตของฉันซะ อย่าเอาคำว่ารักมาอ้าง ฉันเจ็บปวดมามากเกินพอแล้ว เข็ดเหลือเกินแล้ว อังคณาสะอื้นฮัก เพราะแม่ของเธอเองก็เป็นเมียน้อย พวกเราเป็นแม่ลูกที่ถูกตราหน้าจากชาวบ้านแถวนั้น ทำให้แม่ต้องพาอังคณาหนีไปทำมาหากินที่อื่น เธอเจ็บปวดมากเกินพอ ไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างเธอก็จะต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกันกับแม่ อภัยให้พี่เถิดนะ อัง ถ้าอังไม่อภัยให้พี่แล้วอังจะทำยังไง เราก็เลิกกันยังไงล่ะ ออกไปนะ ฉันจะไม่ยอมเป็นเมียน้อยของคุณเด็ดขาด ฉันจะอยู่กับลูก ตายก็ไม่ต้องมาเผาผีกัน ชัชวาลรับฟังด้วยอาการโกรธขึ้นมาตังหงิดตังหงิด แล้วจะให้พี่ทำแบบนั้นได้ยังไง ตาหนึ่งก็เป็นลูกของพี่นะ เธอจึงกัดฟันกรอด แกก็เป็นลูกของฉันเหมือนกัน ออกไปนะ คนอย่างฉันจะไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้ชายมากรักอย่างคุณ เฮ้ย นางนี่ จบคำนั้นชัชวาลก็ง้างมือตบเธอทันที อังคณาเจ็บจนเห็นดาว เขาเป็นผู้ชายตัวเล็กแต่แรงเยอะ และมันทำให้เธอเกือบจะวูบ ก่อนจะหันมาจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่แกตบฉันเหรอไอ้ชัด สองคนผัวเมียทะเลาะกันอย่างรุนแรง น้องสาวต่างพ่อของอังคณาได้ยินเข้าพอดีจึงรีบเข้ามาห้ามปราม สุดท้ายต้องแจ้งความให้ชัชวาลออกไปจากที่นั่น ตามที่ตำรวจได้เชิญตัวเขาออกไปเพื่อระงับเหตุ และเมื่อชัชวาลรู้สึกผิดอยากจะตามมาง้อ เขาก็ไม่เคยได้พบกับอังคณาและอนิงอีกต่อไป หญิงสาวกลายไปเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอพอมีเงินเก็บอยู่บ้างจึงออกมาหาเช่าห้อง ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์เดือนละไม่กี่พันบาท ใกล้ๆกันนั้นมีเนอร์เซอรี่ พอให้เธอได้เอาลูกไปฝากเลี้ยงตอนที่เธอไปหางานทำ โชคดีที่เธอได้งานทำทันที หลังจากนั้นแค่เพียงสัปดาห์เดียว อังคณาละทิ้งตัวตนเดิม เธอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอพยายามจะลืมผู้ชายมากรักคนนั้นให้ได้ ข้าวของเครื่องใช้ก็จำเป็น จะต้องให้น้องสาวที่อยู่ข้างบ้านค่อยๆแพ็คและนำส่งแบบพัสดุมาให้ ชัชวาลมาคอยดักเจอเธอสักเท่าไหร่ จึงไม่เคยเจอ น้องสาวของเธอบอกว่าท่าทางของเขาโกรธมาก จะโกรธก็โกรธไปเถอะ คนสารเลว หลอกให้เธอรัก หลอกให้เธอทำเวรทำกรรมจนกลายเป็นเมียน้อยของเขา สองสัปดาห์ผ่านไป ชมพู่น้องสาวของเธอ จึงบอกว่าชัชวาลโกรธมาก และเขายังขู่อีกด้วยว่าถ้าเธอไม่กลับมาเขาจะฟ้องร้อง เอาลูกมาเลี้ยงเอง แม้ว่าจะรู้สึกกังวล แต่เธอกลับไม่เคยคิดหวาดหวั่น เพราะเธอเองก็ต้องเตรียมใจรับมือเอาไว้อยู่แล้ว โชคยังดีที่เธอมีเพื่อนร่วมงานที่ดี และหลายคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีคำแนะนำดีๆให้กับอังคณาอยู่เสมอ รวมทั้งคำปรึกษาจากทนายความ ซึ่งเป็นพี่ชายของรุ่นพี่คนนั้นในที่ทำงาน เธอจึงไม่เสียเงินค่าปรึกษาแม้แต่แดงเดียว และจะว่าความให้ในราคาย่อมเยา เพราะคนที่มีแววว่าจะแพ้น่าจะเป็นฝ่ายชายมากกว่า และเพราะความสาวความสวยของอังคณานั่นเอง ทำให้พัชรินทนายความวัย สามสิบเจ็ด คนนี้ เริ่มชอบพอเธอตั้งแต่ได้พบกันครั้งแรก แม้จะรู้ตัวว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขากลับไม่สนใจในเมื่อเขาถูกตาต้องใจเธอ ที่สำคัญเธอเป็นผู้หญิงที่มีความเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้นั่นก็อีกเรื่อง พัชรินไม่ใช่ผู้ชายที่หน้าตาดีอะไรนัก เขาเคยมีภรรยาเป็นแม่ม่ายลูกติดมาก่อนอายุมากกว่าเขา จึงเข้าใจอังคณาเป็นอย่างดี เขาไม่ชอบ เมื่อเธอเล่าให้ฟังว่าเคยถูกชัชวาลตบ และเขายังรักน้องอนึ่งลูกชายของเธอที่กำลังหัดพูดและกำลังซน เขาอยากมีภรรยาอยากมีครอบครัวเพราะน้องสาวก็มีแล้ว ส่วนเขาเองก็อยากจะมีบ้าง แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้อังคณายังไม่คิดจะเปิดใจให้กับใคร เพราะแผลรักยังสดใหม่สำหรับเธอ เธอเข็ดเหลือเกิน ยิ่งกับเขา พัชรินทร์ ผู้ชายที่มีความรู้มากจนเธอรู้สึกด้อยกว่าเขา ถ้าเขาเกิดจะโกหกเธอขึ้นมาอีกคนเล่า เธอจะทำอย่างไรได้ เพราะฉะนั้นระหว่างอังคณากับพัชรินทร์จึงยังไม่มีความคืบหน้าไปไหนใดๆทั้งสิ้น แต่ท่าทางว่าชัชวาลจะเอาจริงแน่คราวนี้ เพราะชมพู่โทรศัพท์มาบอกกับเธอบ่อยๆ เรื่องที่ชัชวาลไม่ยอมเรื่องลูก เพราะเขาเองก็มีสิทธิ์ในตัวลูกเช่นกัน เวลาต่อมาก็มีโทรศัพท์มาหาเธอ มีคนแจ้งอังคณาว่าเป็นทนายความของชัชวาล แล้วคนอย่างเธอความรู้น้อยจะพึ่งพาใครได้นอกจากพัชรินทร์ ชายหนุ่มเต็มใจช่วยเหลือเธออย่างดี แน่ละว่าเธอเคยถูกนายชัชวาลทำร้ายร่างกายมาก่อน มีบันทึกเอาไว้เป็นคดีความถึงจะชนะในการฟ้อง แต่ชัชวาลก็มีสิทธิ์ในการพบลูกในขั้นไกล่เกลี่ย แต่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกด้วยเช่นกัน ช่วงเวลาการส่งเรื่องฟ้องร้องใช้เวลาหลายเดือน ส่งผลให้คนทั้งสองได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น อังคณาเริ่มเปิดใจให้เป็นบางส่วน ทนายความหนุ่มที่อายุมากกว่าเธอถึงเจ็ดปีแต่เธอกลับไม่เคยรังเกียจ เพราะหลังจากนั้นเธอก็รู้จักกับเขามากยิ่งขึ้น และรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ ที่สำคัญเธอไม่ได้เป็นตัวสำรองของใครแน่ๆ ชัชวาลมาหาลูกของตนตามสิทธิ์ของพ่อ และโกรธที่เห็นอดีตเมียของตนกำลังปลูกต้นรักกับทนายความที่มีดีกรีดีกว่าตนเองอยู่หลายขุม พอเขาคิดอยากจะพูดอยากจะคุยกับอังคณาบ้าง เธอกลับไม่เคยเปิดโอกาสให้เลยสักครั้ง เพราะเธอมักจะอยู่กับพัชรินทร์อยู่เสมอ ทนายหนุ่มจะคอยอยู่คุ้มกัน เพราะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มีโอกาสเข้าใกล้ตน คนที่เขาหวังจะร่วมสมรสให้เป็นชีวิตคู่ ทำให้ชัชวาลยิ่งทวีความโกรธมากยิ่งขึ้น ยิ่งเมื่อตนเองกลับแล้วยังแอบดู จะเห็นได้ว่าทนายความคนนั้นวางตัวอย่างกับเป็นพ่อของลูกของตนเองก็มิปาน แบบนี้แล้วจะให้เขาอดทนอยู่ได้อย่างไรกัน ทุกอย่างที่หวังไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง และเขาคิดเอาไว้แล้วว่าจะต้องเอาชนะเธอให้จงได้ อังคณา ฉันไม่ยอมแพ้เธอหรอก คอยดูสิ เวลาต่อมา พัชรินจะหาเวลาว่างมาหาเธอบ่อยๆ ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี เริ่มจับมือพากันออกเที่ยว ฝากตาหนึ่งไว้กับน้องสาวของเขาและเริ่มพาอังคณาไปเดท ฝ่ายน้องสาวก็เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย เพราะอยากให้พี่ชายที่ชอบแม่ม่ายเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที ส่วนอังคณาก็เป็นผู้หญิงที่ดี เท่าที่ได้สัมผัสส่วนอนึ่งนั้นเป็นเด็กเลี้ยงง่ายไม่ค่อยดื้อ แต่ซนเหมือนเด็กฉลาดทั่วๆไป แต่เทียบกันแล้วกับเด็กชายยังซนน้อยกว่าบรรดาลูกๆของเธอเสียอีก อร่อยไหม พัชรินถามอังคณาหลังจากอาหารมื้อนั้นจบลง และอาหารก็เกลี้ยงทุกอย่าง อร่อยค่ะ ยิ้มอย่างพออกพอใจเมื่อเขาถาม เขาชอบเอาใจเธอโดยเฉพาะเรื่องของกิน แม้ว่าเธอจะบ่นว่าเธออ้วนมากเกินไปแล้ว แต่เขาอยากให้เธออวบกว่านี้อีกสักหน่อย คนชอบสาวเจ้าเนื้อยิ้มอย่างมีความสุข โปรแกรมต่อไปคือพาเธอไปนั่งดื่มแบบชิลๆ และเขาก็ชอบเสียงเพลงที่ไม่ดังมากเกินไป และเขาก็มีร้านประจำที่ชอบไปนั่งกับเพื่อนๆ พัชรินจึงพาเธอไปเจอกับเพื่อนๆของเขา เพื่อนที่มีหลากหลายอาชีพ แต่ส่วนมากมักจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แค่หาโอกาสออกมานั่งดริงก์ได้เจอเพื่อนไปตามประสา อังคณาชอบเพื่อนของเขา พวกนั้นชอบเอาวีรกรรมของพัชรินมาแฉตอนเด็กๆ จนเธอเห็นภาพ รู้เลยว่าสมัยเรียนน่ะเขาค่อนข้างเกรียน แต่เพราะฉลาดจึงเลือกที่จะเรียนกฎหมาย บวกกับเป็นคนความจำดี เธอสนุกและรู้สึกมึนนิดๆ เขาจึงพาเธอกลับ แต่ระหว่างทางเขาก็ยังจับมือเธอด้วยอย่างวิสาสะ อังคณารู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณนะคะที่พาฉันไปเที่ยว คนเจ้าเล่ห์ยิ้มกริ่ม เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นจูบได้ไหม พอถามแล้วรู้สึกเขินนิดๆ แต่เธอกลับค้อนเขา เธอหันไปจูบแก้มเขาเบาๆ แต่เขากลับดึงเธอไว้และจูบที่ริมฝีปากเสียแทน คนเคยๆ พอมีน้ำมันหล่อเลี้ยง เจอประกายไฟนิดหน่อยก็จุดติดง่ายดาย คืนนั้นเธอไปรับลูกกลับมาที่ห้องพักในสภาพที่ลูกได้หลับไปแล้ว สองคนคู่รักจึงออกมาบรรเลงเพลงรักกันที่โซฟากลางห้องเสียเลย ทั้งสองเข้ากันได้ดี และมีความเข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งสร้างความเกลียดชังให้สามีเก่าอย่างชัชวาลเป็นอย่างมาก เด็กที่ไม่รู้เรื่องอย่างอนึ่งจึงถึงคราวเคราะห์ เพราะอยู่ๆชัชวาลก็พาอนึ่งขึ้นรถและหายไปโดยไม่แจ้งใครใดๆทั้งสิ้น มันทำตัวเองแท้ๆ ชัชวาลคำราม เขาไม่ยอม และเขาจะเอาเรื่องชัชวาลจนถึงที่สุด ไอ้หมอนี่มันพาลูกไปซ่อน วางแผนจะทำลายลูกอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้อังคณาหันกลับมาคืนดีกับมัน แต่เธอไม่มีวันยอมเด็ดขาด คราวนี้พอเจอตัวชัชวาลพัชรินทร์จึงแจ้งความลักพาตัวแบล็กเมล์ ศาลตัดสินไม่ให้ชัชวาลได้พบกับลูกอีกเลยหลังจากนั้น เพราะเห็นว่าเป็นภัยต่อเด็ก มันทำตัวเองแท้ๆ ใช้เวลาเกือบปีกว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่ สุดท้ายอังคณาก็ยอมใจอ่อนเสียที เธอยอมจดทะเบียนสมรสกับพัชรินทร์ ยอมเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา คราวนี้เธอได้เป็นเจ้าสาวของเขาจริงๆ ชีวิตของเธอได้พบกับความสุขอีกครั้งหนึ่ง พัชรินทร์ไม่ใช่ผู้ชายมากรัก เขาเป็นผู้ชายที่รักจริงหวังแต่ง ไม่ทำให้เธอเสียใจ และพร้อมจะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งความเข้าใจ ความรักครั้งใหม่ และครอบครัว อังคณามีลูกสาวให้คุณพ่อได้ชื่นใจอีกคน เด็กน้อยหน้าละไม้คล้ายพ่อแต่ดวงตาสีดำเหมือนแม่ แถมแก้มยังยุ้ยน่ารักน่ากอด แต่รักลูกสาวมากแค่ไหนทั้งคู่กลับไม่เคยลืมน้องอนึ่ง เขายังคงได้ความรักความอบอุ่นจากทั้งสอง ปัจจุบันเด็กชายเรียกพัชรินทร์ว่าพ่อ และทุกคนยังคงหวังให้เขาเข้าใจว่าอย่างนั้น และขอให้เด็กน้อยลืมพ่อแท้ๆที่มากรักหลายใจคนนั้น ที่พยายามทำร้ายแม่ของลูกไปเสียทีจบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนผู้ชายมากรักนะคะ ก็สั้นจริงๆนะคะ สั้นจู่ๆเลย ตาไม่มีเวลาเขียนเนาะ ต้องขออภัยมากจริงๆนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าตาทำงานนะคะ แล้วกว่าจะได้เขียนเนาะ แล้วก็กว่าจะคิดออกด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ตาเครียดไปหมดนะคะ ไม่รู้จะคิดเรื่องไหนก่อนดีนะคะ นิยายก็สำคัญงานในบ้านก็สำคัญนะคะแยกตัวไม่ไหวแล้ว ก็ ฝาก ติดตามนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะคะก็แล้วก็ ฝาก ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปหมายถึงผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ๆแล้วก็คิดจะติดตามกันนะคะ ก็ ฝากด้วยก็แล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็เรื่อง playlist นะคะตาจะใส่นิยายพวกนี้ไว้ใน playlist คุณจะได้หาง่ายๆนะตอนนี้มี playlist หนึ่ง สอง สาม สี่ และยังมีเรื่องเก่าๆอีกเนาะก็ต้องเข้าไปดูค่ะอยู่ใน playlist ทั้งหมดเลยนะคะเป็นพวกเรื่องสั้นอะไรพวกนี้แหละก็ลองเข้าไปดูกันได้จะอยู่ลึกๆมันเขียนตั้งแต่ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะก็เข้าไปดูกันได้ทุกอย่างฟรีทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะเพราะว่าตาก็ เขียนนิยายมานะ ให้คุณรับฟังไม่เสียอะไรสำหรับคุณก็หวังว่าคุณจะช่วยช่วยตาบ้างก็แล้วกันนะคะเป็นค่ายาให้พ่อกับแม่เนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ